สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AsuraPat นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Plant versus. Zombie Hybrid Mod กันอีกตามเคยนะครับนี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับที่เราจะมาเล่นกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะเล่นกันเลยดีกว่านะ นะต่อจาก อี พี สองนะครับตอนนี้เราก็ถึงด่านน้ำพุ Pea Shooter อะไรที่ผมแบบว่าอยากเล่นนะนะเห็นแล้วแม่งก็อยากเล่นด้วยแต่ว่าเราต้องหยุด อี พี นั้นไว้ก่อนไง โอ้ยเฮียหมุนติ้ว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 มาเลยนะ อย่าลืมเอากล่องของขวัญไปนะเออเราต้องเอากล่องของขวัญไปด้วย บัตรสุ่มกาชาชั้นเยี่ยม แต่หัวเอาเงินมาด้วยเดี๋ยแต่ว่าเอาเป็นใส่ Pea Shooter ดีกว่า ใส่ Sunflower Pea Shooter ไปอันนี้ก็ใส่ใบบัวไปฮะ ไป ที่เหลือเราต้องประคบประหงมไอ้เนี่ยให้มันโตเท่านั้นแหละ ไอ้นี่ก็หนังสือพิมพ์ขาดละระเบิดระเบิดงอกมาหน่อยลูกเอ้ยระเบิดระเบิดต้องการระเบิด งอก ถ้าไม่งอกก็ชิบหายทั้งแถวอ่ะอ้าหมาละ ตัวนี้มันใกล้แล้ว เดี๋ยวเราจะส่งมันไปปรโลกเลยนะโดยใช้ตัวนี้ ไปกิน เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไม โอ้สวยแล้ว เอ้าผมไม่ได้วางระเบิดไว้เหรอโอ้ยอย่างซวยเลย พูดก็พูดเถอะอยากใช้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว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 ใช่ไงวะ โอ้ เฮดเค ดูมันยิง โอ้ยิงเป็นวงกว้างครับ ใส่ไฟด้วยอะใส่ไฟให้ด้วย เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันมาใกล้แล้วกระโดดหน่อย เออแช่แข็งซะ ผมมองว่าตัวไหนที่มันแบบว่ายังไม่มีตัวกันหน้าเดี๋ยวเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเอาไอ้ทานตะวันนี่ไปกันด้านหน้าก่อนก็ได้นะเพราะว่าผมไม่อยากให้เห็ดมันตายอ่ะ โอ้แล้วมันเหยียบได้อีกเออเอาเข้าไป ลายตาหาย เชื่อป่ะผมโคตรลายตาเลย พูดก็พูดแล้ว ลายตาจัด บึบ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 เฮ้ยเราใส่นี้ด้วย อย่าเข้ามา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 ไม่ให้เข้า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  เขี่ยลายตา โคตรลายตาเลย อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลมาโลมาทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ อ๋ออ๋ออะไรของมันวะน่ะอ๋ออ๋อ โลมามันไม่ได้เล่นในน้ำเหรอลืมไปไอ้มอดนี่มันขาด สามัญสำนึกนี่ว่ะเออนี่ผมลืมเองครับ ว่าไอ้มอดเวนี่มันขาดสามัญสำนึก เออเออเออเต็มที่เลยจะมาก็มาพี่เอาเอาระเบิดไปแดกซะ เอ้ครบ ใครที่ดู อี พี นี้แล้วลายตาก็บอกผมได้นะผมโคตรลายตาเลยครับ ใส่บนบกได้ปะเอ้าใส่บนบกได้เอ้า ก็เลยนึกว่าใส่ได้แค่ในน้ำอ้าว เออโดนมันหลอก เอามามามาเอ้ยเราลืมสุ่มของขวัญน่ะสุ่มของขวัญบ้าง มับเขาให้อุ้ยดาว อู้ โอ้ลายตาคุณซ่อง โอ้ยดาวนี้มึงก็ลายตาเหมือนกันนะ โอ้ เสียดายครับมันออกมาแล้วมันไร้ประโยชน์ไปหน่อย แต่ก็ลายตาดี ลายตาพอๆกับไอ้นี่เลยไอ้เห็ดเห็ดดาบเซียนเนี่ย ไปทัวร์ map ทัวร์ map อีสปอร์ต ไอ้สุ่มสุ่มนี่สุ่มสุ่ม กระถางอะไรวะน่ะ มีเครื่องหมาย sell ด้วย วัด อ่ะสุ่มอีกไง อะไรวะนะ อุ้ย อันนี้มันวอลนัท ทำไมเป็นวอลนัทหน้าอย่างเงี้ยวเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยววอลนัทตัวนี้ตายครับ มาเอาธงมาธงสุดท้ายแล้ว เฮ้ยมันเสกออกมาปะเนี่ยทำไม มีซอมบี้ตัวนี้ออกมาอีกแล้ววะ มันได้เสกออกมาปะผมไม่ได้ดูนะครับ สุ่มอีกแล้วกดผิด ต้ม วอลนัทแตงโมอู้ เดี๋ยว เฮ้ยมัน เป็นวอลนัทที่ยิงได้อะ What the heck แชร์นี้ช่วยอ่ะจะได้ไวๆ ป๊อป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  จบแล้วโอ้โหอี ทำไมด่านนี้มันนานจังวะอะไรวะ มันคือแมงกะพรุนอะ ถ้าหน้าตามันคุ้นๆนะผมว่ามันคือพ่อใหญ่ครับ ใช่ไหมมันคือพ่อใหญ่บวกแมงกะพรุนใช่ไหม โอ้แต่ละตัว ลายตาว่ะอันนี้ผมมองว่าลายตาไม่น่าไม่น่าได้ใช้แล้วแหละ เออถ้ามาอย่างงี้ก็ดี มาแบบเอากากๆมาก่อนไม่ใช่อยู่ๆแม่งก็เอาตัวเทพมาเลยก็ไม่ไหวนะเว้ย ยังมีตัวกระทืบอยู่ ด้านล่างก็สาธุให้มึง โอ้ยขึ้นมาพอดีโอ้ยเกือบแล้ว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  แสดงความแข็งไปปัก ปัก ต้องการ damage แล้วครับทุบ กระทืบไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้เยอะระเบิดได้ได้เงินเยอะ สวย ไอ้นี่คืออะไร อ๋อว่าละ แมงกะพรุนบวกพ่อใหญ่ ขออะไรพี่อย่ากินกูเยอะเลย ไปใส่ไปอือ มันต้องโดนแตงโมไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยดูด่านได้ยังเถื่อน ก็สมควรแล้วที่แบบว่า ตัวยิงเราเถื่อนอ่ะมันก็เถื่อนครับ ต่างคนต่างเถื่อน โลมายังมาบนบกกูปวดหัวอีก อ่ะ ใช้นี้ด้วย อย่ามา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  โอ้ไล่หูไล่ตาไปหมด ไล่หูไล่ตาหมด กาเดียนทัวร์ก็มาเหรอวะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้กีกาทัวร์ ไม่ใช่กีกาทัวร์มั้งหรือสักชื่อผมลืมชื่อไปแล้ว พอมันคว้างลูกได้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยอือตายไปซะ เฮ้ยเราสุ่มกล่องกาชาสักอันดิกล่องกาชา โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากได้อยากเล่นน่ะอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายอย่าตายเหี้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่าโอ้โหวางไม่ได้เออตายไปแล้ว คือผมอยากเล่นตัวเมื่อกี้มากเลยนะเว้ยแต่ว่า มันไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เราช่วยมันไม่ได้ครับ เฮ้ยเลขสองมันเปิด เอช พี เหรอ กดมัวเนี่ย ใช้ตัวนี้เดี๋ยวแมงกะพรุน อ๋อมี เอช พี ให้ดูด้วยเลขสามคืออะไร เลขสามเลขสี่อุ้ยโอ้ อ๋อเลขสี่คือเลือดของเราเว้ยเลขห้ามีไหม อ๋อเลขห้าเร่ง speed เลขหกอะ ซื้อของ เลขเจ็ด ไม่มีเลขแปด เฮ้ย ผมชอบเนี่ย ผมชอบเลขห้าเร่ง speed โอ้มีเร่ง speed ด้วยครับ มี เอช พี ให้ของเราให้ดู มี เอช พี ซอมบี้โอ้ อันนี้มันคืออะไรอะ พริกกับเชอร์รี่ อ่าเอาละ เอาละด่านสาน้ำกู ประหลาดขึ้นมาทุกทีแล้วทีนี้ อันนี้ผมเปิด เอช พี ซอมบี้ด้วยวะชอบชอบชอบ เอช พี ซอมบี้ จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเออ โอ้ด้านบนคือ เอช พี ที่เป็นอันนี้เหรอวะเป็น bucket เหรอ กดอะไรนะกดเลขห้าเออกดเลขห้าเร่ง speed กดเลขห้าแล้วผมจะเร่ง speed ตอนต้นมันช้าไปอ่ะผมว่านะเร่ง speed ก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง ปัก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 เดี๋ยวหลังๆเราก็ ผ่อนนะผ่อนเครื่อง แต่เร่ง speed เลยก็ดีนะจะได้ไว ป๊อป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 อ๋อเล่นไม่ทันเล่นไม่ทันพอก่อนพอก่อน โอ้ยตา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 ยเอ้ยนี่คืออะไรอะใช้ดิ อ๋อสามแถว ดูเลือดของฝั่งเรากดตัวอะไรนะ เลขสี่ป่ะอ๋อนี่ไงเลือดเหลือร้อยหนึ่ง จะตายแล้ว เร่งหน่อยเว้ยเร่งหน่อยเว้ย เฟสสุดท้ายได้จบไวเดี๋ยวนะ ทุบ ทุบ เฮ้ยเรามีตัวนี้อยู่ต่ำ แล้วก็เร่ง แล้วก็จบ มาคืออะไรอ่ะหนามทุเรียนเหรอหนึ่งสองสามอีกสามด่านนะ อ๋อมันเร่งให้เลยครับถ้ากดเลขห้าก็เร่งมันก็จะเร่งตลอดใช่ปะ หนามทุเรียน ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเดี๋ยวน่าจะได้ใช้แหละ โอเคตัวนี้ใหญ่ไปดิโตไปดิ ถ้าไม่โตไม่กล้าหรอกเฮ้ยมันเอาใส่ในน้ำได้ปะไม่ได้อะ ใส่ได้แค่บนพื้นน่ะดิ โอ้มันไม่ใช่ทุเรียน มันคือหนาม มันคือหนามข้าวโพด มันคือหนามข้าวโพดเอ้ยระเบิดได้ระเบิดได้ระเบิดได้ปะ นี่ไงเอาเงินมา ระเบิดไปอีกที โอ้ยเย้ยมันมันลำบากจังวะ โอ้โหดีนะเอาแตงโมกันไว้เฮ้ยไม่ใช่เอาวอลนัทกันไว้ไม่งั้นแตงโมเราแตกไปแล้วเนี่ย ใส่แตงโมนะ เออ อย่าเข้ามาขอร้องขอร้องขอร้อง ให้กูได้เล่นแบบสงบสุขเถอะเอา เอาแล้วทุเรียนกูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ซาด เดี๋ยวนะ มึง โอ้ โอ้พูดไม่ออกกูเห็นอะไรวะเมื่อกี้เอาสไลด์มาล้างตากูทีเมื่อกี้กูเห็นอะไรอะ อะไรอะ What the fuck มึงเอาจริงวะเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นมันขี่รถไอติมมาใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าอยู่ๆก็หลุดไปแถวนึง มัวแต่ what the fuck เลยดิ ช่วยด้วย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  ด้านบนระเบิด ช่วยด้วยครับด้านบนระเบิดแล้ว อย่าผ่านไหมเนี่ย อีกเฟสเดียวอะเอา กินไป เดี๋ยวก่อนอ่ะโอเค อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ เฮ้ยด่านนี้ไม่เราผลิตเงินไม่ทันนะ โอ้ยเฮ็ดมันโหดไหมอะไรอะไรคือหมุนหมุนวะ โอ้ โหดสัตว์ โหดจังวะ โอเค เฟสสุดท้ายครับเฟสสุดท้าย ไม่เร่งแล้วครับกลัว กูรอดไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่เฟสสุดท้ายไม่โหดว่ะ ไอเฟสกลางๆอะโหดมากเลยนะเว้ยด่านเนี้ยระเบิดซะ ทอดบูด ยับแน่ ยับแน่ดูแต่ละตัว พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยลูกด้วย เหมือนไม่เครียดด้วยไปเครียดด้วยเกมเพียอะไรไม่รู้ หนักกว่าฟิวชั่นอีก อันนี้พูดจริง ในมุมมองผมอะฟิวชั่นดูง่ายไปเลยครับเจอ เจอไฮบริดเข้าไปนี่โอ้ my god กูเล่นอะไรอยู่วะ เสียงแล้วปองแปงปองแปงปองแปง ใช้ไง ลองใช้ดู ฮะ อ๋อเป็นลูกไฟลูกไฟสีฟ้า อ๋อลูกไฟแช่แข็งเว้ย โอ้ยของดี แต่ไมเคิลแจ็คสันมาว่ะตอนนี้ ถืบซะ อย่างน้อยเอาไปครึ่งหลอดอะ มีระเบิดปะ ขอเงินก่อนครับเดี๋ยวระเบิดตรงนี้ทิ้งเหรอ แล้วถ้าใส่วอรัสตรงนี้อะ โอเค มันไม่ทับกันนะ ใส่เข้ามา ขอแค่ไม่ทับก็พอใจแล้วใส่โล่ไว้ครับ ด้านล่างในชิบหายแล้วครับโอ้ยด้านล่างก็เป็นเต็มเลย กูเสียเห็ดไปแล้ว กินได้ปะ โอ้กินไม่ได้ ใส่โล่ไว้ใส่โล่ไว้ โอ้โหมีบันไดด้วย จะด่ายังไงดีวะเนี่ยมีบันไดด้วย เชี่ยของแท้ มีบันไดด้วยเหรอวะ โอ้ กูน่าจะสิ้น อือ กูสิ้นแน่ เออเผาแม่งเลยแล้วกัน ยอมถางทิ้งแล้วเผาเลยครับ เดี๋ยวใส่ใหม่ได้ไม่เป็นไรนะ เปิด ไอ้เหี้ยระเบิดระบงระเบิด เออสักหน่อยเว้ย กูได้จะเละละ ของขวัญนะเอ้ยไม่ได้เอากล่องของขวัญมาไม่เป็นไรตัวนี้ได้อยู่ ยา อือไอ้เหี้ยทุบกูไปหนึ่งดอก เออระเบิดเข้าไป เออเหยียบ โอ้ยเราไม่มีอะไรจะสู้มันแล้วนะจริงๆอ่ะ โอ้ยเหี้ยมันทุบโอ้ทุบกูแตกเลยว่ะ ผมไม่มีอะไรจะต้านแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มาตรการฉุกเฉิน เหี้ยมาตรการฉุกเฉินอ้าวช่วยช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เราต้องยิงได้ทุกทิศอ่ะเอาวะ เหี้ยพึ่งเฟสกลางพึ่งเฟสกลางใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  ถึกอิบอาย เออ โอ้ โอ้ยถึกจังวะเหี้ย ปึ๊บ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 เผาก่อน โอเค ให้มันลงมาให้มันลงมาจากรถ โอ้ยเหี้ยด้านล่างด้านล่างด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะน้ำแข็งครับจะน้ำแข็งสาดเลยสาดเลย โอ เค เราต้องค่อยๆใช้นะเว้ย เราต้องผมว่าผมต้องค่อยๆใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะค่อยๆใช้ไอ้พวกที่แบบว่าเป็น ตัวแบบแอเรียเยอะๆต้องค่อยๆใช้ว่ะ แต่ทีเดียวไม่ได้ ตังเรามีพันห้า โอ้นี่ผมโคตรเม้มเลยเว้ยแบบว่าไม่ค่อยได้พูดเลยอะ จะพูดแบบว่าโอ้โหโอ้โหอย่างเดียวตอนนี้ เนี่ยมันหนักจริง เออล่วง หมอมะเฟสสุดท้าย โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยได้โยมา เต็มแมป ตอนนี้เรามีของใช้แบบเต็มเลย ยังไงก็ผ่านแล้ว ตอนนี้ โคตรหนักอะไรก็ไม่รู้ ใช้เลยครับ ตายไปซะ เนี่ยใช้พริกเผา จบ อุ้ย ทอวอนัทแมงกะพรุน ศูนย์บาทปะ ร้อยยี่สิบห้าบาท ราคาแพงจังอันนี้ด่านสุดท้าย ไปทีละหกด่านครับ โอ้โห เริ่มด่านใหม่ก็ แหม ก็ ออมมือให้กูหน่อยก็ได้เริ่มด่านใหม่อะพี่ โอ้โหเฮียหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์มา จบจบแล้วกูมา เออโอ้ โน้จะได้ตัวดีๆเฮีย ขอให้มันแบบตายแล้วมันเผาเป็นพริกเลยได้ปะ ขอร้องเพื่อนทำให้กูหน่อย เออเนี่ยที่ต้องการ อ๋อกูไม่ได้ซะด้วย คือผมเปิดเลือดซอมบี้ไม่ได้เว้ยถ้าสมมติเราเห็นเลือดซอมบี้ใช่ปะเราจะรู้ตำแหน่งมันด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ไอ้เอ้ยแม่งไม่ให้กูดูซะด้วย กากเกียนเลยเมื่อกี้แบบว่าถ้าเราดูเลือดซอมบี้ได้นี่เห็นหมดอะ มองไม่เห็นเนี่ยเรื่องยากที่สุดเลย แม่แถวนี้ปะแถวที่สอง ได้อยู่แมงกะพรุนทอวอนัทอะแทงไป อุ้ยอุ้ยเริ่มแล้วว่าเริ่มไม่ได้แล้ว ใช้เลยครับ ต้องใช้ตัวช่วย งั้นเละแน่ อย่าด้านบนมาอีกโอ้ย มอบไหม ยัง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 ไม่มอบยังไม่มอบ เอ๊ะ ยังไม่มอบเว้ย อยากได้โบลเวอร์จังครับ ขอโบลเวอร์หน่อยครับ เล่งเลยแล้วกันผมมองไม่เห็นนะ ก็ไม่น่าเป็นไรแล้วปะเดี๋ยวลองสุ่ม เฮ้ยดาวนี่อีกแล้วไอ้ดาวนี่โหดนะเว้ย ดาวนี่โหดมาก อะไรวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วทำไม บินมาอย่างนี้ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมวางแถวนี้ไม่ได้อะ มันต้องมีอะไรอยู่เว้ยถามได้ปะ ไม่ได้ หือทำไมวะ ปัง ปึ๊บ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  เร่งด้วยเร่งด้วยจะได้ไวๆ มองไม่เห็นอยู่แล้วครับ มันสุ่มอะ ตอนนี้มันเล่นแบบสุ่มมากเลยผมอะ เร่งๆไปให้มันจบๆไปด่านนี้ ยังมองไม่เห็น ปับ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  อ่า เผื่อได้เผื่อได้ระเบิด จบ โคมไฟเอ้ยอย่างน้อยห้าสิบบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวครบหกด่านละอันนี้ก็ ผมก็ขอไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องAsuraPat ไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ